ท่านผู้ชมครับนี่คือแอร์เก่าแบบความเร็วคงที่ท่านปรับแอร์ที่รีโมท 18 องศา 25 27 29 ความเร็วรอบของคอมเพรสเซอร์ก็หมุนเท่าเดิม แล้วแอร์แบบนี้ถ้าเราปรับแอร์ที่ 27 องศากับ 25 องศา มันจะประหยัดไฟต่างกันหรือเปล่า ผมจะพิสูจน์ให้ท่านเห็นอย่างมีหลักการเป็นขั้นเป็นตอนแต่เข้าใจได้ง่าย ให้ท่านผู้ชมได้ทราบคำตอบแบบสิ้นข้อสงสัย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในคลิปเรื่องแอร์ 27 องศากับปรับแอร์ 25 องศาแบบไหนประหยัดกว่ากัน ผมได้อัปโหลดให้ท่านผู้ชมชมไปแล้วนั้นประมาณเดือนที่แล้ว ก็ปรากฏว่ามีท่านผู้ชมให้ความสนใจเขียนคอมเมนต์กันมามากมายนะครับ หลายคนถามมาว่าในคลิปผมทดสอบเป็นแอร์รุ่นใหม่แอร์อินเวอร์เตอร์ก็เห็นว่ามันประหยัดกว่า แต่ถ้าเป็นแอร์รุ่นเก่าล่ะ ระหว่างปรับแอร์ 25 องศากับ 27 องศา แบบไหนจะประหยัดกว่ากันถ้าเป็นแอร์รุ่นเก่า นี่คือแอร์เครื่องที่ผมจะนำมาทดสอบก็คือแอร์ที่อยู่ในห้องทำงานผมนี่แหละครับ เป็นแอร์แบบ Fix Speed 12,000 BTU ตอนนี้ผมเปิดแอร์ผมวัดกระแสในขณะที่คอมเพรสเซอร์ทำงาน โดยการคล้อง clamp แอมป์ ได้ประมาณ 5 แอมป์กว่าๆนะ อยู่ช่วงประมาณ 5.2 แอมป์ และพอคอมเพรสเซอร์ตัดเราก็สามารถรู้ได้ว่า มันกินไป เป็นเวลาเท่าไหร่ แล้วก็มาสามารถ คำนวณเป็นค่าไฟได้ แต่ว่าจะต้องมาเฝ้าจับเวลาว่าเมื่อไหร่คอมเพรสเซอร์มันตัด ซึ่งมันจะเสียเวลา ผมจึงใช้เครื่องมือมาช่วย อันนี้ก็หลักการเดียวกับ clamp แอมป์นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่ามันจะส่งเข้าตัวนี้ แล้วตัวนี้ส่งไปที่เซิร์ฟเวอร์ของ NNL Engineering ที่เชียงใหม่ ผมก็สามารถอ่านค่า แอมป์ได้ ในเวลาเดียวกันมันก็บันทึกลงเรื่อยๆ ก็สามารถรู้ทั้งเวลา รู้ทั้งกระแส ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหลักการเดียวกันนะ เอา CT มาคล้องแล้วก็จะแปลงเป็นเงินบาทให้ ท่านผู้ชมครับ ปัจจัยในการทำงานของคอมเพรสเซอร์ว่าหนักหรือไม่หนัก ไม่ใช่อยู่ที่การเปิดอุณหภูมิสูงต่ำเพียงอย่างเดียวแต่ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิภายนอกห้องด้วย เพื่อให้สิ้นข้อสงสัยในเรื่องนี้ ผมจะออกแบบวิธีการวัดให้ท่านผู้ชมได้เห็น อุณหภูมิภายนอกห้อง และอุณหภูมิภายในห้องควบคู่กันไป ผมจะใช้เซ็นเซอร์ตัวเล็กๆตัวนี้ที่เรียกว่า SHT30 ซึ่งมันได้ถูกใช้งานอย่างแพร่หลายในกลุ่มเกษตร farming ผมจะมาใช้ในงานนี้ สำหรับอุปกรณ์ SHT30 แล้วก็ ESP32 ตัวนี้ต้องขอบคุณทางเพจ NNL Engineering นะครับ ที่วันนั้นแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนและก็ได้สอนผมช่วยผมเขียนโค้ด เพื่อจะให้สามารถส่งทั้งอุณหภูมิทั้งความชื้น สามารถเปิดดูได้ทางโทรศัพท์มือถือ ตอนนี้ผมประกอบเป็น 2 ชุด อีกชุดหนึ่งจะอ่านค่าอุณหภูมิในบ้าน แล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเป็นค่าอุณหภูมิของนอกบ้าน ตัวหมายเลข 2 จะอ่านอุณหภูมิภายนอกบ้าน ตัวนี้รับพลังงานมาจากแผงโซลาร์เซลล์ขนาดเล็ก ตัวที่วัดอุณหภูมิในห้องผมวางไว้บนโต๊ะนี้ ตัวนี้รับไฟเลี้ยงมาจากสาย USB นี่คือข้อมูลที่เซ็นเซอร์ส่งมา เป็นอุณหภูมินอกบ้าน 32.4 ความชื้น 68 ในบ้าน 28.3 ก่อนเปิดแอร์ผมจะเคลียร์ค่า ตรงนี้ให้เป็นศูนย์เสียก่อนครับ เซต ตอนนี้เป็นศูนย์ แล้ว ผมจะเปิดแอร์เลย เดี๋ยวผมไปเปิดแอร์ วันที่ 6 เดือน 7 เวลา 10:54 นาที ค่าไฟไปแล้ว 1 สตางค์ เดี๋ยวดูว่ากำลังไฟฟ้าตอนนี้ขึ้นไปเท่าไหร่ 1,162 วัตต์ อันนี้คือกำลังไฟฟ้าที่ คอมเพรสเซอร์ดึงไปใช้ ผมตั้งอุณหภูมิแอร์ไปที่ 25 องศา ก็จะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้ ที่จะคอยวัดอุณหภูมิในห้อง กระแสที่จ่ายให้คอยล์ร้อนอยู่ที่ 5.2 5.3 ประมาณ 5 กว่าแอมป์เวลาตอนนี้ก็คือ 11 โมง ตีว่า 11 โมง เวลา 13:04 นาที ค่าไฟ 10 บาท 11 สตางค์ วันที่ 6 เดือน 7 13:04 ค่าไฟ 10 บาท เปิดไป 2 ชั่วโมง ข้อมูลของ เซ็นเซอร์ที่ส่งมาที่โทรศัพท์มือถือ ตอนแรกเลยที่เราไม่เปิดแอร์เราก็ อุณหภูมิที่เป็นตัวเลขสีแดงเทมหนึ่งนั้นคืออุณหภูมิในห้องนะ ถ้าเป็น นอกห้องก็ให้ดูที่เป็นสีส้ม เวลา 10:20 นาทีอุณหภูมินอกห้อง 31.3 พอเปิดแอร์อุณหภูมิก็เริ่มลดลงมานะครับ จะเห็นได้ว่าสีแดงเนี่ยก็ลดลงมาเหลือ 28 ก็คืออุณหภูมิ ในห้อง แต่นอกห้องยังคงเป็น 32 11:27 นาทีลดลงมาต่ำสุดเลยเหลือ 24.4 ภายนอกยังคงเดิมนะครับ และจากนั้นมันจะเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งก็เป็น 26 ลงมาเป็น 24 หรือ 26 24 ก็ขึ้นขึ้นลงลงตามการตัดต่อของแอร์ มาดูการทำงานของคอมเพรสเซอร์แอร์กันครับ ข้อมูลบนจอคอมพิวเตอร์กับในโทรศัพท์เป็นข้อมูลเดียวกันครับ ผมจะอธิบายในคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่ามันดูง่ายกว่าในโทรศัพท์ค่อนข้างเล็ก 10:54 แอร์ทำงาน แอมป์ขึ้นไปถึง 5.53 แอมป์จน 11:12 แล้วก็แอร์ตัด กราฟสีส้มแสดงถึงกระแสไฟที่จ่ายให้คอมเพรสเซอร์ช่วงที่ต่อใหม่ๆมันจะ peak ขึ้นไปประมาณ 5.8 แอมป์และจากนั้นก็จะลดลงมาเหลือประมาณ 5.3 แอมป์ คอมเพรสเซอร์จะหยุดทำงานเป็นช่วงๆ บางช่วงหยุด 3 นาที บางช่วงหยุด 2 นาที ค่าเฉลี่ยของคอมเพรสเซอร์ทำงานเมื่อปรับแอร์ 25 องศาก็คือประมาณ 17-18 องศา โดยช่วงเวลาสั้นสุดที่คอมเพรสเซอร์ทำงานคือ 15 นาที ช่วงเวลาที่ทำงานนานสุดคือ 20 นาที ความแตกต่างนี้ขึ้นจากปัจจัยหลายอย่าง เช่น มีลมพัด มีแดดร่ม ทำให้คอยล์ร้อน ระบายความร้อนได้ดี แอร์จึงเย็นเร็ว แล้วก็ตัดเร็ว แต่ถ้าประตูห้องเปิดทิ้งไว้ หรือมีคนเดินเข้าออกบ่อยๆ ก็จะทำให้ระยะเวลาที่คอมเพรสเซอร์ทำงานยาว ก็คือประมาณ 20 นาที เดี๋ยวผมเปิดห้อง ให้โล่งให้ลมพัดเข้าออกให้อุณหภูมิกลับมาเป็นที่ 30 องศาเหมือนกับเราทดสอบครั้งแรก ผมทิ้งช่วงประมาณ 30 นาทีเพื่อให้ อากาศปรับขึ้นมาเป็น 30 องศาเท่าเดิม เพื่อที่จะเริ่มต้นเปิดแอร์ใหม่ ในอุณหภูมิ 27 องศา นี่คือช่วงที่ 2 ที่เปิดแอร์เวลาประมาณ 13:39 นาที อุณหภูมิภายใน 31 องศา อุณหภูมิภายนอก 33.9 องศา กราฟการกินกระแสของคอมเพรสเซอร์ที่วัดได้จริงแบบเรียลไทม์จะเห็นว่าช่วงแรกนั้นตั้งแต่ 11 โมงถึงบ่าย 3 โมง อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วง 13:30 ถึง 15:30 อันนี้ปรับเป็น 27 องศา C ในช่วง 25 องศาจะเห็นว่า คอมเพรสเซอร์นั้นทำงานนานกว่าและพักนิดเดียวทำงานประมาณเกือบ 20 นาที พัก 4 นาที แต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายผมปรับเป็น 27 องศาจะเห็นว่า จะพักนานกว่า และช่วงทำงาน ก็ทำงานน้อยลง คือถ้าดูยอดแหลมเนี่ยยอดมันจะบางกว่า ในขณะที่ฝั่งนี้ ฝั่ง 25 องศามันจะหนากว่า ซึ่งส่งผลอย่างมากต่อค่าไฟ มาดูมิเตอร์ที่วัดไฟแอร์กันครับ วันที่ 6 เดือน 7 เวลา 15:30 ค่าไฟ 6 บาท 52 สตางค์ อันนี้ผมเซตเป็น 0 บาทตอนเวลา 13.30 ก็เท่ากับว่าเปิดมา 2 ชั่วโมงด้วยตั้งแอร์ที่ 27 องศาเซลเซียส จากเดิมที่ใช้แอร์ 25 องศาจำนวน 2 ชั่วโมง เสียค่าไฟ 10 บาท 11 สตางค์ แต่พอปรับขึ้นเป็น 27 องศาจำนวนชั่วโมงเท่ากัน อุณหภูมิห้องภายนอกก็เท่ากันเนี่ย เราก็จ่ายค่าไฟเพียง 6 บาทกว่าๆ หรือถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ save ได้ก็คือประมาณ 35% นั่นหมายความว่าถ้าท่านจ่ายไฟ ค่าไฟ อันเนื่องมาจากแอร์ 1,000 บาท เคยจ่ายอยู่ 1,000 ท่านจ่าย 650 แต่บางคนบอกว่าถ้าปรับเป็น 27 มันก็ร้อนเหนอะหนะก็เปิดพัดลมช่วยก็ต้องบวกค่าพัดลมอีกประมาณ 50 บาท ก็ยัง save ได้ 300 อยู่ดี แต่ตัวเลขนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับบ้านทุกคนกับแอร์ทุกเครื่อง เพราะว่าแอร์แต่ละเครื่องนั้นมันทำงานไม่เหมือนกันนะครับ เพราะ แอร์บางบ้านไปใช้ที่ขนาดเล็กกว่าที่ควรจะเป็น อย่างเช่น ถ้าห้องนี้ใช้ 9,000 BTU มันก็ทำงานไม่ตัด ไม่ตัดหมายความว่ามันกินไฟ 100% ต่อให้เราปรับ 23 24 25 26 27 มันก็เท่ากัน หรือแอร์ที่ขนาดถูกต้องแต่ไม่ได้ดูแลไม่เคยล้างเลย หรือห้องที่มีคนเปิดเข้าเปิดออกตลอดแอร์มันก็ทำงานไม่ตัดต่อให้เราปรับเป็น 27 มันก็ยังไม่ตัด เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ มีผู้สอบถามเมื่อคลิปที่แล้ว เห็นอุปกรณ์ตัวนี้ถามผมว่ามันเชื่อถือได้หรือเปล่าตัวนี้ เท่าที่ผมทดลองใช้งานมาระยะหนึ่ง พบว่าบางเดือนก็มีตรง บางเดือนก็คลาดเคลื่อน ส่วนสาเหตุก็เกิดจากวันเวลาที่พนักงานการไฟฟ้ามาบันทึกมิเตอร์ ไม่ตรงกับวันที่ผมใส่ไว้ในโปรแกรม การใช้งานเพียงแค่เสียบปลั๊กแล้วก็คล้อง CT หน้าจอจะแสดงผลเป็นยอดเงินมีหน่วยเป็นบาทที่วัดได้จริงณเวลานั้น ตัว P ก็คือค่าพลังงาน ถ้าเราคล้อง CT เราก็จะรู้ว่ากี่วัตต์ อันนี้คือเดือนที่แล้วตัว L ถ้าต้องการใส่ค่าก็กดตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเป็นหน่วยค่าไฟนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มลดก็กดลูกศร ค่าไฟ 4 บาท 20 สตางค์ ค่า FT 40 สตางค์ ภาษี VAT 7% แล้วนี่คือค่าไฟของเดือนนี้ถ้าเรารีเซ็ตก็จะกลายเป็น0 L ก็คือของเดือนที่แล้ว กดลูกศรขึ้นก็จะเป็น0 DD คือวันที่การไฟฟ้ามาจดมิเตอร์หน้าบ้าน จดตอนกี่โมง เราใส่เวลาได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น 9 โมง เวลาปัจจุบัน 18 นาฬิกา 37 นาที วันที่ 6 เดือน 7 2024 เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ตัวนี้ใช้งานไม่ยากเลยครับ ท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อไปยังเพจบาทมิเตอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับ ท่านโทรไปสอบถามรายละเอียดหรือว่าจะสั่งซื้อก็ได้เช่นกันครับ อุปกรณ์ตัวนี้ถึงแม้ว่าจุดประสงค์การออกแบบนั้น เพื่อที่จะให้ทราบค่าไฟทันทีทันใดอย่างเช่น ห้องเช่า ร้านขายอาหาร แผงขายสินค้า แต่ก็สามารถใช้กับบ้านทั่วไปได้ครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์ อย่างเช่น เราสามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าเดือนนี้ต้องจ่ายค่าไฟเท่าไหร่ และถ้าหากเราต้องการลดค่าไฟ เราต้องไปโฟกัสที่เครื่องใช้ไฟฟ้าชิ้นไหน และข้อสุดท้ายสำคัญมากครับทำให้เราตระหนักในการใช้พลังงาน เรากลายเป็นคนประหยัดไฟได้ง่ายขึ้น
หวังว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าท่านชอบก็คลิกไลค์ให้ด้วยนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ติดตาม อย่าลืมคลิกติดตามด้วย ผมทำคลิปที่มีสาระความรู้ดีๆ แบบนี้อย่างสม่ำเสมอสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมลาไปก่อน สวัสดีครับ